สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงและผลกระทบของเทคโนโลยีนะครับ และเทคโนโลยีที่เรานำมาเสนอในวันนี้ก็คือเทคโนโลยีของไม้กวาดครับ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ครับ นางสาวภัคพรใจผาวังม สี่จุดสิบห้า เลขที่ สี่ และนายภัทรวินชัยจำเริญม สี่จุดสิบห้า เลขที่ สามสิบ ครับ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีสาเหตุหลักนะครับ มาจากความต้องการของมนุษย์ที่จะแก้ปัญหาได้ง่ายยิ่งขึ้น และในส่วนของเทคโนโลยีไม้กวาดนะครับ การเปลี่ยนแปลงเกิดมาจากความต้องการในการทำความสะอาดพื้นที่เปียกและทำความสะอาดมุมได้ดี การแก้ปัญหาการหลุดร่วงของดอกหญ้า ความต้องการไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายขณะกวาด และความต้องการความสะดวกสบายนั่นเองครับ
ลักษณะของเทคโนโลยีตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะ เริ่มแรกก็จะเป็นไม้กวาดดอกหญ้า ทำจากดอกหญ้ามีขนอ่อน สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้หลายรูปแบบ เช่นซอกมุมต่างๆ ใต้ตู้ ใต้โต๊ะ และเหมาะสำหรับฝุ่นขนาดเล็กค่ะ ถัดไปนะคะเป็นไม้กวาดมุมเฉียง ทำจากวัสดุสังเคราะห์ที่มีลักษณะแบน ปลายไม้กวาดตัดเฉียง สามารถทำความสะอาดบริเวณที่เป็นมุมและซอกต่างๆได้ดีค่ะ ต่อมาจะเป็นเครื่องดูดฝุ่น ใช้กลไกการดูดวัสดุหรือฝุ่นละอองขนาดเล็กตามพื้นค่ะ และสุดท้ายเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติไร้สาย การทำงานของเครื่องควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ควบคุมการทำงาน ซึ่งใช้แบตเตอรี่เป็นพลังงานค่ะ
สาเหตุการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับด้านใดมากที่สุดนะครับ น้ำหนักเบาขึ้น ดูดและเก็บฝุ่นได้มากกว่าเดิม มีระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางและทำงานได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ ลักษณะของเทคโนโลยีในอนาคตนะครับ ผลกระทบหลักๆ คือ ด้านเศรษฐกิจ มีผลกระทบด้านบวก คือเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เกิดประสิทธิภาพในการทำความสะอาดมากยิ่งขึ้น และไม่ต้องเสียเวลาในการทำความสะอาดและกวาดบ้านเองครับ ต่อไปเป็นผลกระทบทางด้านลบนะครับ เมื่อกลุ่มธุรกิจรายใดมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่ารายอื่น อาจเกิดการผูกขาดทางการค้าได้ครับ และเกิดผลกระทบต่ออาชีพแม่บ้านที่จะตกงานนั่นเองครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ